สวัสดี พี่น้องป้องปาย สุขุสุขคนนะครับเนาะ พบพ้อกันที่เราครับ บ่าวศักดิ์นะครับเนาะ มื้อนี้ พามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับพี่น้องป้องปาย มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับไว้ถ้ากิน ให้มันหลายๆมื้อนะครับเนาะ นี่ครับกะละมังหนึ่ง หน่อไม้ส้ม เฮาก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนำแช่ไว้จัก2 คืนนะครับ แช่ไว้2 คืน มาซาวกัน แช่ไว้2 คืน นะครับเนาะบ่เห็นเนาะ เกลือครับเกลือ เกลือ วิถีชีวิตการถนอมอาหารนะครับไปกินโดน ใส่หลายไปเลยนะครับ ใส่หลายเข้ม ใส่หน่อย ใส่น้ำ ที่เราเตรียมมาน้ำเข้ามา ใส่ลงไป นะครับเนาะ แล้วก็มายัดใส่ขวดนะครับเนาะใส่ภาชนะ ใส่ขวดไว้ เป็นการถนอมอาหารไว้ถ้ากินโดนๆนะครับพี่น้องปองไปหน่อไม้ส้ม ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบนะครับเนาะ เอาไปแกงแน่เอาไปเฮ็ดแจ่วแน่ ผัดก็ได้ ถนอมอาหารวิถีชีวิตของชนบทนะครับ บ่ได้ใส่ถุงมือนะครับบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดไว้ใช้กินเองบ่ได้ไปขายดอก <laughs> ที่หลายๆคนชื่นชอบ ยัดไว้ ยัดเข้าไว้นะครับเนาะ ยัดเต็มปึ๊บ เต็มขวด จะกินโดนๆ นะครับเนาะ หน่อไม้ไปหามาจากป่าพุ้นล่ะ ช่วงนี้หน่อไม้หลาย หลายคักช่วงนี้ แล้วก็เทน้ำใส่จักหน่อยครับ สำเร็จหนึ่งขวดแล้ว หน่อไม้ส้ม หน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดอง ไปขวดสองนะครับเนาะ นี่นะครับ วิถีชีวิตของคนชนบทนะครับเนาะ บ้านบ่าวศักดิ์ แบบใช้ชีวิตแบบวิถีชนบท ชิวๆ อันนี้ไว้ถ้ากินยามบ่มีเนาะครับเนาะ หน้าแล้งมันบ่ค่อยมี เฮาเฮ็ดถนอมอาหาร เป็นการถนอมอาหารไว้ให้กินโดนๆ เนาะครับเนาะ วิถีชีวิตของคนเรา ยัดไว้ นี่นะครับ มาแล้วครับ ส่ำนี้นะครับ กะละมังหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ เด้อครับเด้อ บ่าวศักดิ์กะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับเด้อ ช่องบ่าวศักดิ์พาเพลินเนาะครับเนาะ อันนี้หน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มกะละมังหนึ่ง ขอบพระคุณทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ